สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งคุณแม่ยุพินค้นหูกนะคะ ลาวโทรมาบอกว่า มาเบิ่งเด้อ ข่อยค้นหูกว่าซั่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ฮอดแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการค้นหูก ป๊าด หลักค้นคืองามแท้ คือว่าแข้วว่องแข้วหลุดดีแท้
เอาเฮ็ดใหม่
ติ
สร้างอยู่นี่เนาะ เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง
สร้างใด ฟ้าละมีติ
สร้างทำ
เฮ็ดให้แหน่เปียง เฮ็ดอันเท่าใด
ให้เฮ็ด
ค้นเส้นคู่
หลายๆ มันฝังกัน มันเกะ
เอา คือว่าสิค้นสี่เส้น บ้านค้นสี่เส้น
ค้นว่าหั่น ค้นสองเส้นเฮ็ดง่าย
ๆ ติ คันสี่มันฝันแฮงติ
เออ มันฝันแกะยาก ยามเฮาสิหวีนะ
จากตรงนี่
หกตรง ของแม่ก็อีก
สี่หลัก ข้างหนึ่งห้า ข้างหนึ่งสี่ติ
เจ้าเฮ็ดให้คือบ่ทันเห็นนง บ่เห็นนงดอก ว่าเอาผ้าห่อไว้อยู่ซั่นว่า
ยังว่าอยู่
เลี้ยงมาให้ลูก
บัดเขามาเฮ็ดไปก็ไปเลยเนาะ
เพิ่นนุ่งหยังก็ให้ได้นุ่งเลยแม่นเนาะ
เอา บอกวิธีค้นดู หลบหนึ่ง ค้นแบบใดเป็นหลบ
หลบหนึ่งก็
ถ่ายคลิปไว้ด้วยนี่
10 ไม้นี่
10 ไม้แม่นบ่
เออ 10 ไม้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาไม้นี่มาใส่ก็สิเป็น 10
เออ วัดเปลี่ยนแล้วหลบที่สองแล้วเด้
อ๋อ อันนี้เริ่มใหม่แล้วแม่นบ่
เออ
สิวางไว้สองหม่อง อันนี้พอหลบแล้ว เพิ่นก็สิถอดอันนี้มาใส่นี่เป็นหลบ เพิ่มกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดจักหลบนี่
40
40 หลบ ใส่เพิ่ม 40 เด้
40 หลบหนึ่งมี 10 ไม้
ไปยืนทางหน้า
10 ไม้แม่นบ่
ไม้หนึ่งมี 8 เส้น มีสี่แข้ว
ไม้หนึ่งมีแปดเส้น นี่ หลบหนึ่งแม่นบ่ อันนี้ไม้หนึ่งแม่นบ่
เออ ไม้หนึ่ง
นี่
ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง มีสี่เส้น
มีแปดเส้น
โอ้ มีแปดเส้น มีสี่คู่
เออ มีสี่คู่
สี่คู่แปดเส้น เพิ่นก็สิเปลี่ยนอีกเป็นอีกไม้ วิธีนับ วิธีนับของเพิ่น ผู้ใดอยาก เป็นผู้ใดสงสัยอันนี้คลิปนี้ ตอบ ข้อสงสัยผู้ที่อยากค้นหูกเป็นนะคะ
หาขายลอตเตอรี่
ตาใจผักให้
ยายโอ้ยยายนั่นอีก
ไปรถไปเจ้าของเด็กขี่รถเขามา
อันนี้ บ่ทันได้พอหลบ
ลบนั่น
ใส่รอบบางหนึ่งมีพอหลบแล้วโอ้พอใหม่แล้ว
เบิดอีกแล้ว อะ เอาใหม่แล้วพอลบ
วันนี้อันนี้พอหลบแล้ว10ไม้นี่ครบแล้ว วันนี้เพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นหลบไม้เพิ่นก็สิถอดไม้นี่มาใส่ ช่วงนี้เนาะแม่นบ่ยายพัด
เออสอนมาฟังดิ
10ไม้เตี่ย
10ไม้
10ไม้หลบหนึ่ง
10 ไม้ลบหนึ่ง
ไม้หนึ่ง8เส้น4คู่ ผู้ใดอยากเป็นกะไปเฮ็ดน้ำได้เลย ละเอียดบ่ยายพัดบอกเพิ่นละเอียดแหน่
ละเอียด
ละเอียดนี่แหละ
เด้อค่ะรางวัลกับมาฮอดพร้อม
ยามเกาะตัวนี้ก็บ่ต้องอย่าให้ข้ามบ่ได้นะคะ ข้ามบ่ได้ต้องเฮ็ดไปตามหลัก
ค่ะ
เลย
อืม
ข้ามก็เป็น
แม่นแล้วหรือบ่
หูกเผาบ่แม่นแม่นล่ะหรือบ่แม่นข้ามแล้วหรือเว้าแล้วก็จัดพร้อมเลย
แม่น
บ่แม่นอันเฮ็ดเข้าติปะเนี่ย
เอ้ยรอบใดเนาะแม่เอ้ย
ไม่เอาไม่ไหลออกไหลออกเอาเราลืมเด้
อันนี้คือมันข้ามบ่ได้นะคะ
ลุกแล้ว ตอนลุกไปอันตอนเนี่ย
จีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
ตอนมันขาดเราไปต้อนน่ะล่ะ
อืม
เส้นนี้มันเผามันลัด มันลัดให้มันซ้ำบุ
บ่มันเราอัน
ลัดคิว
ตอนนี้คุณแม่ยุพินกำลัง
รัดคิ้วแล้ว มันเข่งติดได้สาวให้เราเนี่ยมันเข่ง
เอาออกอยู่นะคะ สาวขึ้น
จะเฝ้าสาวออก
ใครอยู่มีทีมงานซอย
จะเฝ้าสาวออก
<laughs> ว่าลอตเตอรี่ก็มี
ไทยเอาในแม่เนาะ
เออ
ไล่สุดพร้อมในนี้ ไล่สุดบ่
<laughs> ว่าสดดอกเป็นคลิป เพิ่นก็สิสาวออกจนกว่ามันสิเซาเผา
นี่
นี่
อันนี้เสาเหรอ
มัน
บ่แม่นจะแม่บาดนี่
บ่แม่มันยังอีกรอบนึงพุ่นคือใดบุ
เอาหลายๆแม่เอ้ย เขียนไปเขียนไป
ว่าออกมันเบิดโลดมันอยู่ในไม้นี่ล่ะ
มันอยู่ในไม้
ไม้สุดท้ายนี่ เดี๋ยวให้เพิ่น
เราลงสาวเราเข้า
เคลียร์เส้นนี้ก่อน จีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
มันลืมไปหยังดอก
ต้องเบิ่งดีๆนะ
ลืม
ต้องเบิ่งเรื่อยๆต้องเบิ่งเช็คเบิ่งดีๆ
26
พอหลบแล้วเพิ่นก็สิมัดไว้
28
มัดไว้แบบนี้นะคะตอนนี้ได้จากหลบแล้ว
ต่ำน่ะ
12
โอ้ยอันเบิ่งเล็บข่อยไปอันโลกาแหลปีๆอยู่
มันสอยหัวไปกินติ
นี่เพิ่น
มัน
เพิ่นก็สิมัดไว้ได้ลบหนึ่งเพิ่นก็สิมัดไว้ วันนี้เพิ่นสิเริ่มอีกลบหนึ่งนะคะเพิ่ม เริ่มอีก
เริ่มใหม่นะคะ
เออเริ่มเอาไม้ใส่
จากบ้องไหนยายบ้าน
6ของอันน้องไผ่ดอก
เป็นผ้าสลงหรือเป็นสิ่น
เป็นสิ้น
ผ้าสลงเพิ่นก็คนจังซี่ล่ะเพิ่นหักไป
คนก็ไปคุ้ยเอา
ไปควายออกแล้วเพิ่นก็ย้อม
เบิดอีกแล้ว
ได้แล้ววะนี่
ต้องโบกนี่
ขาดอีกที
มันเบิดอันนั้นเหรอที่เอาโต๊ะมา
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เห็น
อันนี้ก็เป็นหลักกล้วย
ง่ายเนาะ
มักง่าย
หลักกล้วยเพิ่นสิเฮ็ดไว้สองหลักแบบนี้ไว้สำหรับกล้วย
เห็นไหมผู้
กล้วยเวลาใส่หัวหูก เวลาใส่ไม้ขนาดหมองนี้อันนี้ใส่ไม้หัวหูก อันนี้ใส่ไม้กล้วยไม้ขนาดเนาะ
อันทั้งไม้กล้วยล่ะเป็นเฮ็ดสิ
อันนี้ก็สิมี คือหม่องสุด อันนี้หม่องสุดอันนี้หม่องเริ่มต้นเนาะ
มองเริ่มต้นก็
เอาหม่องใดก็ได้
ทั้งใดก็ได้
ทั้ง
เออทางใดก็ได้
จงหัวเดียวเด้อ
เอาหัวเดียวอีกคือรอบนั่นติ
หัวเดียวแบบใด
เอาลืมจกเอาสองข้าง
โจกเอามาถึงสอง
ตอนนี้ก็เริ่มกำลังเริ่มใหม่ใหม่กำลังเริ่มหลบใหม่ ได้จากหลบแล้ว
สอง
12มันบ่
สองลบ
12ลบเหลืออีก18ลบ ก็สิพอก็สิครบ40ลบ
บ่ถึงง่ายเลย
คุณแม่ยุพินแล้ว เราเฮ็ด40ลบเฮ็ดสิ้น40ลบ
ได้18ก็เหลืออีก30
บ่ได้ โอ้ได้12แล้วยังอีกเท่าใดส้น
8
ก็เหลืออีก
เหลืออีก
40
22
เออเหลืออีก28ซั่นดอก
อีก28
เออ28จังซี่ตัวมีแต่คนคืนครูเบิด
เดี๋ยวอีก 28ลบ
วาง
ยายพัดก็คือของรายละเอียดนะ
ขั้นใต้พึ่ง40
เหลืออีก28ลบก็สิพอ
นี่พ่อมันลูกฟัง
หูเคียนนี่
สือแล้วไปสอบผู้ใดแล้วยายพัดน่ะซั่นดอก ของคือหยังนี่เลข
คันใส่พื้น40ก็
ได้4คู่แล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นไม้ใหม่
ได้
4คู่แล้วก็เปลี่ยนใหม่4คู่เปลี่ยนใหม่จน
ได้แล้ว18เหลืออีก22
จนกว่าสิครบ10ไม้ ก็สิย้ายหม้อง ย้ายไม้ย้ายกองไม้ ย้ายกองไม้ นำมาเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดเป็น
วันนี้มันสิ29คือว่า
สำหรับคนที่ถามมาเด้อพี่น้อง นี่แม่ยุพินสาธิตเอง มาบ่ทันเล่าค่ะไปลกหนึ่งตะกร้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนแรก ตอนเราเริ่มแรก แต่ว่าถ่ายตอนนี้ก็เข้าใจคือเก่านั่นละ
เริ่มแรกก็คือกันนี่
ก็คือกันนี่ล่ะแบบเดียวกัน
คือกันนั่นละ
อันเดียวกันนี่ล่ะ เฮ็ดจังซี่ล่ะเริ่มแรกก็ได้
เริ่มต้นแบบเดียวกันนี่ละ
เจ้าคือบ่เอาอัน
มีแต่เซียนเด้นี่มีแต่เซียน
เสียงเก่า
เสียนหูเสียนเก่า
มีแต่เซียนอันนี้แห่งตำหูงาม
ยายพัดเจ้าคือบ่ใบตองกล้วยมาใส่เวลาดึงออกง่ายๆ
ว่าติ
เออใบตองกล้วย
เออแม่นอยู่
แต่เพิ่นเอาแต่ใบตอง
สืบเอาใบตองกล้วย
เออใบตองกล้วยเนาะ
มา บ่เอาจักเที่ย
เออ
มีแต่ใบตองได้ขี้คร้านเหลาไหม
ดึ งลอดแรดลอดแรดออกรถเนาะ
เออแม่นมีแต่ใบตองแหละเนาะแม่
แม่น
พวกสั่นก็แต่ใบตองมันดึงออกง่ายแล้วก็บ่คล่อง ง่ายใบตองกล้วยเนาะ
วันนี้คันมันเหี่ยวมาก็งอลงห้องได้เมี่ยงบ่แล้ว
ถ้าครบ 40 ลบแล้วเพิ่นก็สิเอาตัวนี้ออกนะคะเพิ่นก็สิมัด
เออ
หามัดเสียกมามัดตัวนี้ไว้คล้องก็ใส่สองหม่องนี้ไว้เนาะ
สองใจ
เออสองใจเพิ่นเฮ็ด
เป็นสองใจ
อันนี้ก็คือกันขาใจ
ขาใจมันเขาเอิ้นขาใจ
ขาใจ
เด็กน้อยว่าอีหยังคาใจสิว่า
บ่รู้เรื่องหรอก
มันซื้อขาใจ
ก็เอิ้นขาใจ
แม่นขาดใจ
ดีเพียงอัน
อีหยังคาใจสิว่า
นี่สั่นกะคนได้คือเก่าแล้วสนักขี้ข้านเฮ็ด
ไม่ละสี่คู่สี่คู่เป็น8เซน
สนักขี้ข้านเฮ็ดเดี๋ยวนี้
สิ เอาจากลบ 40 ลบกับคูณไปถ้าผู้ใดสินับเส้นมันเนาะ
60แล้ ว 60 แล้วยายเอ้ย
สนักขี้ข้านไหม
40ลบ
บ่ได้นุ่งดอกทั้งมีขึ้นมาใหม่ๆนี่ทั้งงาม
ลบ ละ8 เส้นติยายพัดแม่นบ่
โอ้ยกูอยากเฮ็ดได้เด้ซั่นดอก
ลบหนึ่ง 80 โอ้ยไม่
เออ
8ไม่หนึ่ง8เส้นบัดนี้ลบหนึ่งมันสิเป็น 80เส้นแม่นบ่
ก็ต้อง 80 80
80เส้น80เส้นคูณ40 เข้าไปบัดเนี่ย
10บาทเนี่ย
เออ
เอา
เท่าไหร่อ๋อู้ติ
ผ ใดสิคืนครูบ่คืนครูก็อยู่หม้องนี้ล่ะ
8432
อันผู้คนจะ
เป็น สมมุติว่า
ลงมาไว้ไหลเด้อ
40ลบเนาะ
มันแม่น 32,000พุ่นเลย
เส้นไหมที่เฮาแล่นลับไปลับลบไปลบ ลบไปลบมานี่ก็
ต่อ
เออ
30,000พุ่นติ
8432
30,000หรือ3,000เดี๋ยวนี้
3,000 แม่นบ่
8432 เดี๋ยวเอาให้เพิ่นคูณเอาโลด
น่ะ
เออ
มันก็สิถอดออกมาใส่
โอ้ยเดี๋ยวนี้
สืบ
สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ
ดึงเข้าง่ายแล้วก็สืบ
ซื้อเป็นอาทิตย์
ก็สินับขึ้นเป็นลบเป็นลบเป็นลบ
ตะกี้บ่แล้วดอกมื้อเดียวซั่นน่ะ
ได้ลบแล้วเพิ่นก็สิเอาเสียกมัดไว้
ฉันสืบผูกแต่กี้เนาะใส่เพิ่นเอิ้นใส่หยังหื้อน้ำเข้าติ
หวังว่าสิเข้าใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก
น้ำเข้าสืบ
เป็น
สันกะแปะตัว
สรุปแล้วนะคะพี่น้องวิธีการค้น
อันเหนียวมันคือบ่หันดี
เอาไปเอามาก็
หูก็คือเพิ่นจะค้นเทื่อละลบนะคะ
คาดไว้เหนียว
เอากบออก
เออ
ใน
บัดนี้สัน
ง่าย
ลบหนึ่งมันจะมี 10ไม้
ยักเอาบัดนี้
ได้ยักเอาสันกะแปะ
นะคะ ไม้หนึ่งมันจะมี
จังเอาออกง่าย
4 คู่8 เส้น
ออกง่ายพร้อมยักเอ
มัดแล้วก็หัก
10ไม้ก็จะเป็น 80 เส้น
เออ
สืบ
ใน 1 หลบ
โอ้ยสันมิตรยากเนี่ย
ฉะนั้น นี่สิแล้ว 80 เส้นพี่น้องจะไปใส่ฟืมอิหยังก็สร้างฟืม
แล้ว ตายข้างไว้
38 39 หรือว่า 40 41 42 พี่น้องก็เอาโอ
เขาขายแล้วค่อย้สืบ
บ่าย 2บ่าย 80 เส้นนี่คูณเข้าไปนะคะ มันสิได้ จักหลบจักหลบ เฮาสิได้ใช้เส้นไหมจักเส้นจักเส้น ถ้าอยากรู้นะคะ คันเจ้าแล้วบ่าย 3
โทรหาเจ้าที่แรกนั่นล่ะ
บ่แบบว่า
เอาข่อยอยู่ตะกร้าพุ่นน่ะ
ก็ที่ว่าสั้นนี่
ข่อยไปโลกก้ามาให้พ่อใหญ่นั่นสาม
เพราะว่ามันจ้อมันบ่
เครื่องแต่งตัว
อืม
เก่า
อันนี้ก็คือได้ลบแล้วนะคะเพิ่นก็สิมัดไว้จั่งซี้
มันมีน้ำแก้มมาทันสมัย มันแล้วคำเอาอันนี้น้อง น้ำแก้มคือมีแต่น้ำแก้มกะโลงน้ำแก้มกะลง
มันสิเอาสีนี่ก็สิขุดตอบก็เลยบ่เอา เลยเอาสีอัน
สีแดงน่ะ
เจ้ามากิน
สีเฟียงฟ้า
มันจะไปเก่า
อืม
ไม่ได้เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดปอดอีหลีเหรอปอดคักๆนี่แหล้ว
เฮ้ยบ่ปอดไม่ได้เลย เอลี่เฮ็ดอยู่ปะต้นไม้
เออ
เรามีได้น้อยแล่นทายนึกจ้างก็บ่กิน
อา บ่
อัน
อาพี่นางอันอ่านยี่ใหญ่เหรอเพิ่นเฮ็ดนะ ลี่เฮ็ดอยู่โฮมไผพุ่นน่ะเฮ็ดโอ้
ห้าหลัก จักตรงก็
พวกสันก็บ่ไปพวกสันก็อยู่ข้างนอกจะบ่ต้องไปเพิ่นห้ามเลย
จัก หกตรง
แม่มัน
ห้าหลักหกตรง
ไปต้องก็บ่ได้เลยกายจากบ่ได้
เออ
พอแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาตัวนี้ออกเอาออกเอาออกก็สิเป็นความยาวของเครือหูกนะคะ
แล้วเลยจิตใจให้แต้มกินน้ำแต้มไปเพิ่มเสือ เด้
ห้าหกตรงก็ตรงละ2 เมตรก็
12 เมตร
ไม่ใช่ฉันเอาน้องไปอ่ะ
12 เมตรกว่า เพื่อ
ขวาที่นี่ล่ะ
อืม
มานึกว่าก็ย่างเข้าไปบ้านพี่สาวเพิ่นสัตัว
คอตังน้ำตามันก็บ่ไปขอน้ำเฮานี่ล่ะ
ยากคือเก่า
เอ้
ยากน้ำเฮา
ยมันก็ขอน้ำเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ยายกับตามีตังนะไปแม่ บ่เอาบ่ไป อืม แล้วก็เห็นเฮานี่กอดคอปั๊บหอมปั๊บเนี่ย เออกอดคอเฮาตังมัน
ไม้สองเส้นนี่ก็โทษเด้อส่วน
หอมแม่
อืม
คล้องเส้นนี้ คล้องเส้นนี้ มันก็ใส่สองอันนี้ตั้งข้อมออยู่นี่
ไม่ต้องเที่ยงดี
ไม่ทั้งนั้นสมบูรณ์นะไม้งามด้วยไม้เกี้ยงดีที่ยัง
อันบ้านอันน้องพุ่งพูดกับไม้เที่ยงดีดี
แม่น มาแต่ทั้งคุณล่ะ
เนี่ยไม้มาจากคนหลง
ไม้พุ่งโพดอ่ะ อันนี้ล่ะ
ซุ้มนี้จังแม่นไม้บ้านหมอง
นี่ไม้บ้านหอง
เนาะ
หกตรงหกตรงนี่ไหมจากโลยายผัด
ซื้อไม้มา2 โล
กะว่าสิเฮ็ดทั้งต่ำนำติ
ตั้งต่ำเดียว
สิพอน้ำพอ 2 โลนี่
ทั้งสอง
จังว่าสันมันเส้นใหญ่สัญญาณอยู่
จังว่า
บ่เฉพาะเครือเฉพาะเครือนี่มัน
พอเขียนนี่ก็
ใส่จากปอยจากโล
ประมาณโล
โลไป
ติ
ทั้งเคียสิเปรียบก็ทั้งต่ำ
หกตรง อืม
ไป
ใบของเขาดูลายมัน
ประมาณโล 2
ค่าอยู่เด้คันโลได้หกตรงเนาะ
ย้อน เออ ใบดูลายมันก็ย้อน เคียมันย้อน
อืม
มันที่บ่เสมอ
อืม
มันที่ตึงบ่เสมอ
อืม มันสิยานสิเค็งติ
แม่นแล้วอะเวลาเฮาอั่นเอาหัวมันคือออกหัวมันนี่ขึ้น
ไปหัวขึ้น เฮ็ดมันก็ยาน
อืม
เออ โอ้เฮ็ดยากยากเด้ออียายพาเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดยากยังว่า
เฮ็ดยาก
หาเงินซื้อเอาโลด
วางซั่นล่ะแม่
เนาะ พันสองพันก็ได้เห็นเป็นตุงเป็นลายเลยแล้วเรียกเอางามๆโลดเนาะอืม
ว้ายเห็นเป็นลายเป็นตัวเขาเรียกเอา
เพื่อเขาสิมาดองมาเข็นอยู่น่ะ
อืม ชั่วสิมาดองชั่วสิมาเขียนชั่วสิมากวักอยู่นั่น
เฮ็ดแล้วได้แล้วก็แพงคือหยังนี่
นุ่งกับแพงๆนะแม่
แม่นลุงมาแต่วัดก็มาแก่ออกโลด
อืมก็เฝ้าแก่
ก็เอาแก้
ผสมคือเบิ่งดูสินไหมเคลียร์บางหนึ่ง
เอามาสมอันนี้ขอเออ
มีลาย
อันนี้มีลายแต่
เออ
ลาย โอ๊ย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 คือสิได้ทรงได้ใส่พื้นที่แท้เนาะ
นางสอง นางสองมันรู้เหรอ
จ้ะ
มีลายงามด้วย มีเกาะนะ
อืม
แต่ตรงแดงเนาะเนาะยายพัดเนาะสีแดงเนาะ
ปาดมาเหลี่ยมดีแท้อีแม่ข่อยเอ้ย
เด้สีแดงมี
งาม
ปาดยายนี่คือตำข้าวเกล็ดดีเนาะ
ใหญ่เด้เราเอามีอันนี้ล่ะ
สีแดง
นะ
คือได้อันตีนสินลายคอแซมแท้ ดีแท้ว่ะอันนี้ลายหยังนี่ พื้อออกดูแล้ว
มีลาย
มันเป็นลายหยัง
เออมีลาย
เขาเอิ้นไล่อิหยัง
ไล่
มีลาย
เอิ้นลายหยัง
ไล่ขอโซ่
เคาะ
ไล่ขอโซ่
ลายคอโซ่
ปากหน้า
เออมันคือปากนาค
ชื่อมันน่ะบ่แม่นบ่แม่นอีหยัง
เออ
คือโซ่ปากนาค
อืม
ไปจั่งซั้นติ
เออ
อืม
อืม
เพิ่นเอิ้นม่วนม่วนดอกไอ้
ตะขอ
อันมีขอนี่ของไทบ้านนั่น
ตะขอเจ้าตะขอเจ้าตรงนี้มาเหลี่ยมดีแท้ว่าป๊าด
ของไทบ้านไอ้นั่น บ้านลูกค่ายเนี่ยมีซุ้มเนี่ยเออ
งาม
เรากำลังเฮ็ดมัดเท่าไหร่ก็บ่พอ
เยี่ยม เออเนี่ยมีขอเนี่ย
เอาตรงเท่าใดบอกเพิ่นดูค่ะมีคนสนใจ
2,000
2,000โอเค
เออ
สนใจก็ทักมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยในช่องก็ได้
เออ
คือออกดูและสวยๆโชว์โชว์ ความเหลี่ยม
อืม อืม
หลานสาวอยากได้
คุณแม่ยุพินทอเอง
เขาอยากได้สีม่วง
แล้วก็เป็นไม้บ้าน
ไม้บ้านเออ
ไม้บ้านเลย มองเพิ่นสาวก็
อยู่นี่
เห็นฮอดมองเพิ่นสาวนะคะบ่ได้ไปซื้ออยู่
บ่ได้ไปซื้อเต็มเนาะ
ทางอื่น ไม้บ้านแท้ทอเองกับมือ 2,000ใครอยากได้ก็ทักมา ทักมาเด้อ
เพียอยากได้
เพียอยากได้เพียอยากได้ปันแน่ปันเพิ่นแน่
อ่าเพียอยากได้ทักมา อืม
เอาคนต่อ
คนตัว
สำหรับคลิปนี้สรรหามาฝากกับพาพี่น้องมาเบิงคุณแม่ยุพินคนหูกนะคะ คนแบบ2เซนเนาะ สุเทียเราสิคน4เซนนะคะ รอบนี้เราสิคนแบบ2เซน ก็ คิดว่าละเอียดเติบนะคะ พี่น้องบางคนถามมาบอกว่าอยากเห็นวิธีค้นหูก สรรหามาฝากบ่ท่านได้คนนะคะ ก็เลยพามาเบิงคุณแม่ยุพิน เนาะแกงบ่ท่านได้แล้วเนาะก่อนนะคะก็ละเอียดเติบอยู่นะคะแล้วก็บอกละเอียดเติบอยู่เด้อพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องคงจะเฮ็ดนำได้เนาะ เป็นแบบการค้นเสร็จแล้วจั่งค่อยนำไปย้อมเครือนะคะ มักเครือสีใดก็จั่งค่อยย้อมเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราค้นครบหลบแล้วแล้วเราก็เอาเชือกฟางมัดหัวมัดท้ายไว้นะคะขึงหัวมัดหัวมัดท้ายไว้เป็นบ่วงแล้วก็ดึงออกจากหลักขาเปียได้เลยนะคะเราก็จะได้เครือหูกตามที่เราต้องการนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาไปสืบเอาไปตำต่อไปค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สรรหามาฝากกะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งวิธีการค้นแบบสองเส้นนะคะ แล้วก็ค้นแล้วจังค่อยไปย้อมเนาะจากคุณแม่ยุพินนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะเฮ็ดนำได้นะคะสำหรับพี่นี้กะอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคนสวัสดีค่ะ